สวัสดีครับ ชื่อนางสาว JITTRANUT PATTAMAMAYTIN รหัสนักศึกษา หกสามห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สาม คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการ สาขาการจัดการธุรกิจผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยคำถามทดสอบความรู้เน็ตเวิร์กพื้นฐานในเว็บไซต์ MikroTik นะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเปิดเว็บ MikroTik ก่อนนะครับ พิมพ์ที่ Google ว่า MikroTik นะครับ จากนั้นเลือกเว็บ MikroTik ครับ แล้วก็กด Account นะครับ จากนั้นเราใส่รหัสเลยครับ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดูแถบเมนูตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กดที่ My Training Session นะครับ จากนั้นกด Try Example Test นะครับ หลังจากกดแล้วก็จะมีคำถามขึ้นมานะครับ คำถามทั้งหมดจะมี ยี่สิบ ข้อนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยไปทีละข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อนี้นะครับ มันบอกว่าใน MikroTik Router โอ เอส Layer สาม ระหว่างโฮสต์สองเครื่องจะสื่อสารกันได้สำเร็จต้องใช้ Address Subnet อะไรนะครับ วิธีคิดเราก็เอาเลขของแต่ละข้อไปลบกับ สามสิบสอง นะครับ โจทย์ต้องการสองโฮสต์นะครับ ถ้าลบได้เท่ากับสองหรือว่ามากกว่าสองนะครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น สามสิบสอง นะครับ เราสามารถใช้ point to point ได้นะครับ ดังนั้นข้อที่ต้องตอบในข้อนี้ก็คือ ทับสามสิบ ทับยี่สิบเก้า แล้วก็ทับสามสิบสองนะครับ ส่วนทับสามสิบเอ็ดจะเหลือหนึ่งนะครับ ใช้ไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่เลือกนะครับ ข้อสองนะครับ ถามว่าข้อใดคือโปรโตคอลหรือพอร์ตที่ใช้ใน เอส เอ็น เอ็ม พี นะครับ ซึ่ง เอส เอ็น เอ็ม พี ใน Transport Layer จะใช้ ยู ดี พี หนึ่งหกหนึ่ง ถึง หนึ่งหกสอง นะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ยู ดี พี หนึ่งหกหนึ่ง แล้วก็ ยู ดี พี หนึ่งหกสอง นะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ มันบอกว่าจำนวนของ ไอ พี address ที่พบใน header ไอ พี packet นะครับ ซึ่งจะพบที่ สอง นะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ บอกว่าอุปกรณ์ที่พร้อมเชื่อมต่อโดยตรงเข้าสู่ MikroTik Router Board โดยใช้สายเคเบิล ยู ที พี อาร์ เจ สี่สิบห้า โดยได้ config ไว้เป็น ไอ พี วี โฟร์ address นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ใช้กับ subnet สองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดสองห้าสอง นะครับ ดังนั้นโจทย์ถามว่า ไอ พี วี โฟร์ ที่ได้ใช้ใน Router Board เจ็ดร้อยห้าสิบ จะเป็น ไอ พี อะไรนะครับ เราจะคิดโดยใช้เว็บไซต์ Jody นะครับ ไปที่ Google แล้วพิมพ์ว่า jody dot de นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหน้าคำนวณนะครับ เราก็เอา ไอ พี มาก๊อปก๊อปมาวางเลยนะครับ ไอ พี นี้นะครับ ก๊อปไปเลยครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับ ส่วนทับตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จำนวนทับ เราเอา Subnet Mask ทั้งหมดมาเลยก็ได้นะครับ มันก็จะคำนวณให้นะครับ แล้วก็เรากด calculate นะครับ และมันก็จะคำนวณมาให้แล้วนะครับ host ต่ำสุดก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดหกเก้า ถึง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ครับ จะมีแค่สองตัวนะครับ หัก network ไปแล้วนะครับ ก็เป็นจุดหกแปดครับ แล้วก็ broadcast ตัวสูงสุดคือจุดเจ็ดหนึ่งนะครับ subnet จาก สองห้าห้า ตรงนี้นะครับ ก็เป็นทับสามสิบครับ คำตอบของเราก็คือสองตัวนี้นะครับ แต่ว่าในโจทย์บอกว่าได้ใช้จุดเจ็ดศูนย์ไปแล้วนะครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือจุดหกเก้าทับสองห้าห้านะครับ ต่อไปข้อห้านะครับ ถามว่า ไอ พี address หนึ่ง หนึ่งห้าจุดสองสี่สองจุดห้าห้าจุดหกสอง กับ subnet สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองสองสี่ นะครับ หรือว่าทับยี่สิบเจ็ดนะครับ ให้เลือก host ที่ถูกต้องในช่วง subnet เดียวกันนะครับ วิธีคิดเราก็ใช้โจดี้นะครับ เราก็ก๊อป ไอ พี ไปวางนะครับ ส่วนทับก็คือทับยี่สิบเจ็ดนะครับ คำนวณเลยครับ ก็จะได้ต่ำสุดที่จุดสามสามนะครับ สูงสุดก็คือจุดหกสองครับ เราก็หาในโจทย์จุดสามสามถึงจุดหกสองนะครับ ก็คือข้อ B นะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ มันถามว่าเราสามารถใช้งาน ไอ พี address ได้เท่าไหร่ใน ยี่สิบ บิต subnet นะครับ ซึ่ง ยี่สิบ บิต subnet ก็คือ ก่อนอื่นเราจะไปเปิดโน้ตก่อนนะครับ ซึ่ง ยี่สิบ บิต subnet ก็คือทับยี่สิบนะครับ ก็คือหนึ่งถึงหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวครับ หรือว่า ยี่สิบ บิตนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ศูนย์ถึงศูนย์นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ วิธีคิดก็คือเราจะหา ไอ พี address นะครับ ก็คือจำนวนเครื่องที่เราได้ใช้ไปนั้นนะครับ เราก็เอา สอง ยกกำลัง สิบสอง นะครับ เท่ากับ สี่ศูนย์เก้าหก ครับ แต่ว่าหลังจากที่เราคิดแล้วนะครับ เรายังตอบที่ สี่ศูนย์เก้าหก ไม่ได้นะครับ เราจะต้องหักตัว Network Address กับ Broadcast ก่อนนะครับ ก็คือ นำ สี่ศูนย์เก้าหก ไป ลบสองนะครับ จะเท่ากับ สี่ศูนย์เก้าสี่ นะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สี่ศูนย์เก้าสี่ นะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ ถามว่า หน่วยเบสิกใน Physical Network โอ เอส ไอ Layer หนึ่ง คืออะไรนะครับ ที่เล็กที่สุด ซึ่งก็คือบิตนะครับ ต่อไปข้อแปดนะครับ อืม บอกว่าคอมพิวเตอร์เครื่องใดที่สามารถเชื่อมต่อโดยตรงต่อกันได้นะครับ วิธีดูนะครับก็คือเราจะดูเลขนะครับ ดูเลข private ไอ พี address นะครับ แล้วก็ไปที่ Google นะครับ แล้วเราพิมพ์ว่า private ไอ พี address นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นเป็นตารางแบบนี้นะครับ Private ไอ พี address นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม คลาสนะครับ ก็คือ class A class B แล้วก็ class C นะครับ ก็จะเทียบเลยนะครับ ใน class A นะครับ อยู่ที่ขึ้นต้นด้วย สิบ ถึง สองห้าห้า นะครับ แล้วก็ class C เอ่อ class B ครับ ก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหก จนถึง หนึ่งเจ็ดสองจุดสามหนึ่ง นะครับ ส่วน class C นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด ถึงจุดสองห้าห้า นะครับ เราก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ตรงนี้จะเป็น สิบ นะครับ อยู่ในช่วง สองห้าห้า ครับ ดังนั้นข้อนี้เป็นนะครับ มันก็เป็น private ไอ พี address นะครับ แล้วก็ต่อไปเลยครับ ส่วนข้อนี้นะครับ ก็เป็น สิบ ถึง สองห้าห้า นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใน private ไอ พี address เหมือนกันนะครับ ส่วนข้ออื่นนะครับ ตรงนี้เลขจุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งห้านะครับ จะไม่ตรงกันครับ ช่วง subnet จะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบแค่สองข้อนะครับ ก็คือข้อ A กับข้อ D นะครับ ต่อไปข้อ เก้า นะครับ ใน โอ เอส ไอ Model มี layer อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็จะตอบ เจ็ด นะครับ ต่อไปข้อ สิบ นะครับ มันบอกว่า Network Address คืออะไรนะครับ ก็คือ the first address of the subnet นะครับ ก็คือข้อ A นะครับ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะครับ มันถามว่าให้เลือกข้อที่เป็น Public ไอ พี address นะครับ ซึ่ง Public ไอ พี address ก็คือ ไอ พี address สาธารณะนะครับ ดังนั้นเราต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ private ไอ พี address นะครับ ก็อันเดิมเลยครับเมื่อกี้ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าจุดสองแปดจุดเจ็ดสามจุดสองหนึ่ง นะครับ หนึ่งเจ็ดสอง ตรงกับ class B นะครับ ต่อไปดูจุดข้างหลังนะครับ ก็เป็นจุดสองแปดนะครับ ซึ่ง สองแปด อยู่ระหว่าง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ แสดงว่าข้อนี้เป็น private นะครับ ไม่ใช่ public ครับ ต่อไปนะครับ สิบเอ็ด ไม่ได้อยู่ในคลาส private นะครับ ดังนั้นข้อนี้คือ public นะครับ ตอบเลยครับ ต่อไปนะครับ สิบจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ คือคลาส A นะครับ จุดข้างหลังยังไม่ถึง สองห้าห้า นะครับ ดังนั้นเป็นนะครับ เราไม่ต้องเลือกครับ ต่อไป หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกแปด นะครับ อยู่ในคลาส B ครับ แต่ว่าคลาส B คือ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหก ถึงจุดสามสิบเอ็ด นะครับ ดังนั้นข้อนี้เป็น Public นะครับ ข้อต่อไปเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อยู่ในคลาส C ครับ ซึ่งคลาส C อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ ถึง สองห้าห้า นะครับ ดังนั้นข้อนี้เป็น private ครับ ฉะนั้นข้อนี้จะมี public ไอ พี อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือข้อ A กับข้อ D ครับ ต่อไปข้อ สิบสอง นะครับ ถามว่าโปรโตคอลที่ ping ใช้คือโปรโตคอลอะไรนะครับ ซึ่งโปรโตคอลที่ ping ใช้ก็คือ ไอ ซี เอ็ม พี นะครับ ตอบข้อ A เลยครับ ต่อไปข้อ สิบสาม นะครับ มันบอกว่าการชนกันจะเกิดขึ้นใน Full Duplex Ethernet Network นะครับ จริงหรือไม่นะครับ ตอบ false ครับ ไม่จริงนะครับ ต่อไปข้อ สิบสี่ นะครับ ให้เลือก Subnet Mask ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือจะเป็นเลข หนึ่ง ตลอดนะครับ โดยไม่มีเลข ศูนย์ คั่นนะครับ ระหว่างเลข หนึ่ง นะครับ เราจะดูได้จาก หนึ่งเก้าสอง นะครับ จะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ในระหว่าง หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะไม่มี ศูนย์ มากั้นนะครับ ดังนั้นข้อนี้เป็นนะครับ ต่อไป สองห้าห้าจุดหนึ่งเก้าสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สองห้าห้า นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นนะครับ เพราะว่าไม่มีศูนย์คั่นระหว่างกลางนะครับ หลังจาก หนึ่งเก้าสอง ก็จะเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ ไม่มี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมดเลยครับ แล้วก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ ที่ สองสองสี่ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือข้อนี้ครับ สองห้าห้าจุดสองห้าห้า นะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ว่าตรง หนึ่งเก้าสอง นะครับ จะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ตามด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันมีศูนย์คั่นระหว่างกลางนะครับ ต่อไปข้อ สิบห้า นะครับ มันบอกว่าถ้าคุณมีเราเตอร์ที่ configuration public ไอ พี ตามนี้นะครับ แล้วก็ default gateway กับ ดี เอ็น เอส server ตามนี้นะครับ ส่วน local ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง ทับยี่สิบสี่ นะครับ มันบอกว่าให้ให้เรา mark จุด correct configuration on client พี ซี ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็ดูเลยครับ Gateway ต้องเป็นจุดสองจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูข้อที่เป็นจุดสองจุดหนึ่งนะครับ มีแค่สองข้อครับ ก็คือข้อ C กับข้อ D นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาหาช่วงที่เราสามารถใช้ ไอ พี ได้นะครับ เราจะหาผ่าน Jody เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ก๊อป local ไอ พี มาเลยนะครับ มาใส่ตรงนี้ครับ ทับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทับ ยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็กดคำนวณเลยครับ ช่วงที่ใช้ได้ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดสองห้าสี่ นะครับ เราก็ไปดูนะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่งห้าห้า นะครับ นี้ก็ถูกนะครับ เพราะว่า หนึ่งห้าห้า ยังไม่ถึง สองห้าสี่ นะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ มันยังไม่ใช่นะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ D นะครับ ต่อไปข้อ สิบหก นะครับ มันถามว่าข้อใดคือ ไอ พี address ที่ถูกต้องนะครับ ซึ่ง ไอ พี address นะครับ จะมีช่วงอยู่ที่ หนึ่งถึงสองห้าห้า นะครับ เราก็ไล่ดูเลยครับ อ่า ข้อนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองห้าหกจุดหนึ่ง นะครับ สองห้าหก นี้มันเกิน สองห้าห้า แล้วนะครับ แสดงว่า ไอ พี address นี้ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นข้ออื่นถูกหมดเลยนะครับ ต่อไปข้อ สิบเจ็ด นะครับ ถามว่าข้อใดไม่ใช่ แมค address ที่ถูกต้องนะครับ ซึ่ง แมค address ก็คือ physical address นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูผ่าน Command Prompt ก่อนนะครับ ให้พิมพ์คำว่า ipconfig slash all นะครับ อืม นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น physical address นะครับ หรือว่า แมค address ครับ ก็จะเป็น เจ็ด สี่ สี่ ซี เอ หนึ่ง หก เอฟ สาม เก้า ดี ห้า นะครับ เลขตรงนี้ที่เป็นช่วงนะครับ มี หก ช่วงเรียกว่า หก ออกเต็ตนะครับ มันก็ถ้าเขียนออกมาจะเป็น แปด บิตนะครับ ก็คือ หนึ่ง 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 นะครับ ไปจนครบ หก ออกเต็ตเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ นี้จะเป็น หก ออกเต็ตนะครับ ต่อไปมันก็จะมีจาก ศูนย์ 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 ครับ ไปจนครบ หก ออกเต็ตเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ ไปจนถึง หนึ่ง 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 นะครับ แล้วเลขพวกนี้ก็จะตัดเป็น สี่ บิตนะครับ นี่หนึ่ง อันนี้ สี่ บิตนะครับ แล้วก็อันนี้ สี่ บิตครับ ก็จะเป็น ศูนย์ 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 นะครับ ครบ หก ออกเต็ตแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง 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 แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าฐาน สิบหก นะครับ ค่าสูงสุดของมันจะไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ว่าจะเป็น F นะครับ ไปจนครบ หก ออกเตตเลยนะครับ F คืออะไรนะครับ F คือค่าสูงสุดของฐาน สิบหก นะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้จะเป็นฐาน สอง นะครับ ซึ่ง F นะครับ คือค่าสูงสุดของฐาน สิบหก นะครับ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ A B C D E แล้วก็ F นะครับ ซึ่ง F นี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า ครับ แต่จะเป็นตัวที่ สิบหก ของฐาน สิบหก นะครับ ดังนั้นเวลาเขียนเลข แมค address นะครับ จะอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง F เท่านั้นนะครับ จะไม่มากกว่า จะไม่มากไปกว่านี้นะครับ แล้วก็จะมีเพียง หก ออกเตตเท่านั้นนะครับ ถ้ามากกว่านี้จะไม่ใช่นะครับ แล้วก็จะเป็นเลขฐาน สิบหก ด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าข้อไหนเป็น แมค address นะครับ ข้อแรกนะครับ เก้าห้า บี ห้า ดี ดี อี อี เจ็ดแปด แปด เอ นะครับ ข้อนี้ยังอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง F นะครับ แสดงว่าใช่นะครับ แต่โจทย์บอกว่าไม่ใช่นะครับ ต่อไปข้อสอง อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงนะครับ ต่อไปข้อสาม แปดศูนย์ จี เอฟ จี นะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงแล้วนะครับ แสดงว่าคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ C นะครับ ต่อไปข้อ สิบแปด นะครับ ถามว่า แมค address ที่ถูกต้องนะครับ คืออะไรครับ แมค address ก็คือ physical เหมือนข้อที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือจะอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง F นะครับ แล้วก็จะมีเพียง หก octet เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นเลขฐานฐาน สิบหก ด้วยนะครับ ข้อแรกนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ทับสิบหก นะครับ ข้อนี้มีทับนะครับ มันไม่ใช่ MAC address นะครับ เราก็ไม่ต้องตอบนะครับ ต่อไป จี สอง หกศูนย์ ซี เอฟ สองหนึ่งเก้าเก้า เอช ศูนย์ นะครับ ถ้าขึ้นต้นว่า จี สอง แล้วนะครับ มันเกิน F นะครับ ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ MAC address นะครับ ต่อไป ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า อี แปด ศูนย์ อี อี บี ศูนย์ นะครับ ข้อนี้ใช่นะครับ เพราะว่ามี หก octet แล้วก็อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง F นะครับ แล้วก็ยังเป็นเลขฐาน สิบหก ด้วยนะครับ ติ๊กไว้ก่อนเลยครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้มันยาวเกินไปนะครับ มันไม่ใช่ หก octet ดังนั้นไม่ใช่ MAC address นะครับ สรุปข้อที่ถูกต้องของข้อนี้นะครับ ก็คือข้อ C ครับ ต่อไปข้อ สิบเก้า นะครับ บอกว่า MAC Layer by โอ เอส ไอ Model ที่รู้นะครับ ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดมันมี เจ็ด layer นะครับ เราก็ตอบข้อ C เลยครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ถามว่าเทอมอะไรของฮาร์ดแวร์ที่ถูกพบใน interface นะครับ ก็คือ MAC address นะครับ ซึ่ง MAC address จะอยู่ในชั้นนี้เสมอนะครับ ต่อไปเราตอบหมดทุกข้อแล้วนะครับ เราก็จะกด finish test นะครับ นี่นะครับ เราทำถูกหมดทุกข้อนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ